บทที่สิบหก ซูโร ส่วนใหญ่ ชวีมี งานอดิเรก นักชี ตกปลา ซาจู บ่อยๆ ทกซอ อ่านหนังสือ ยอเฮง เที่ยว ทึงซัน ขึ้นเขา ซาจีนึนจิก ถ่ายรูป เวกุกอ ภาษาต่างประเทศ คอนซอทือ คอนเสิร์ต อุนดองคยองกี แข่งกีฬา อือมัก เพลง ดนตรี คีทา กีตาร์ พีอาโน เปียโน ซูมึนซู ซูมึนซวอ เต้น โพทง ปกติ คือรอมยอน ถ้าอย่างนั้น ซุกกู ฟุตบอล นงกู บาสเกตบอล ยากู เบสบอล ซูยอง ว่ายน้ำ เทนีซือ เทนนิส แพดือมินทอน แบดมินตัน พลลิง โบว์ลิ่ง คนพือ ตีกอล์ฟ ซือเคอีทือ เล่นสเก็ต ซือคี เล่นสกี ชี ชยอ ตี ดีด คำกริยาใช้ตอนเล่นเปียโนโบว์ลิ่ง ชาจอนกอ จักรยาน ทา ขึ้น นั่งโดยสาร คำกริยาใช้ตอนปั่นจักรยาน เล่นสกี เล่นสเก็ต